อ่า
ใช่
แวบแวบแรกตอนมาเจอคนเมาอย่างคุณเหวินนอนหลับอยู่ที่ลานเนี่ย
ฮะ
เออในใจตอนนั้นคิดอะไรวะ
ต้องได้แล้วแหละ
เฮ้ย โอ้โหคำนี้ เอางี้
อ้าว
คือ
เหวินยังไงอ่ะ
ก็โอ้โห
ก็คนเล่นเป็นเหมือนมันแซ่บ
เอ้ยทั้งคู่
เอ้ยพวกพวกเราพวกเรากลับไหม
โอ้ ย
พวกเรากลับแล้วก็ให้เขาอยู่กันสองคน
โทษนะลุงจิมแซบกว่าถ้าลุงจิมไม่แซบบ่นไม่ติดใจ
อ้าว
ตาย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 สองคนเราเราปล่อยกันอยู่สองคนเลยไหมให้สองคนเลยเอางี้คือเขาเขียนมานะครับสคริปต์นี้นะครับ love scene ของสองคนนี้นะครับผมคือดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> อยากให้เล่านิดนึงนะครับผมซีนนี้คือไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกกันคือเคมีสองคนนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเห็นอยู่แล้วเคมีสองคนนี้คือเขาแยกกันไม่ได้เลยครับต้องอยู่ด้วยกันเลยทีนี้แซ่บขนาดนี้นะครับผมวันนั้น love scene เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึง
อ่าตอนนั้นเลยใช่ไหมก็ ก็คือเราเป็นตัวละครอย่างเต็มที่แล้วฮะ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของผู้กำกับให้คอย direct เราอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ทำอะไรก็ทำบอกว่าก่อนที่จะถ่ายซีนเอ่อซีน
อ่าฮะ
love อะไรเงี้ย ก็เราจะคุยกันก่อนว่าเอาแบบไหน
อ่าฮะ
ชอบแบบไหนเอาขนาดไหนได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยพี่อ๊อฟบอกว่าเล่นให้กูก่อนเอาให้เต็มที่ก่อนเท่านั้นแหละมีมีกับเอิร์ธมองหน้ากันหนึ่งสองสามไป
เราก็เลยเล่นแบบเต็มสูบไปเลย
เต็มสูตร
แต่อะไร
แต่ก็มี
อ่ะ
ช่วงเวลาประมาณ นาทีสุดท้าย
อ่า
อยู่ๆคุณออฟนพณัฐก็วอมา
เฮ้ยโทษทีว่ะน้องพี่ว่า เอ่อซีนนี้เหวินกับลุงจิมยังไม่จูบกันจ้ะ
เทคนะเทคนะ
เรา ลุงจิมกับเหวินจะไม่มีทางจูบกัน
โอ้โห
มัน
สิอ่ะฮะ
มันดุดันขนาดก็เลยกลายเป็นต้องเล่นสองรอบ
ใช่
รอบแรกคือเราเล่นจูบกันแบบโอ้โห
โอ้ยอยากดูอ่ะ
อยาก อยากดูไหมอ่ะ
อยากดูอ่ะ คือ อันนี้เป็นที่มาที่ไปของ delete scene เลยนะ
ใช่
เพราะว่าคือ
เจ้าตัวเจ้าตัวเขาก็ยังไม่ได้ดูด้วยเนี่ย
ที่จูบกันตัดออกหมดเลยใช่
คือที่ที่ถ่ายทั้งหมดนี้นะครับที่เราตั้งใจเขาเรียกว่าดีไซน์มา
ใช่
จูบกันดุเดือดเลย
ใช่
ดูดูเดือดขนาดไหนสองคนให้พูดหน่อยเลเวลสิบนี่ดูเดือดขนาดไหน
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
โอ้ อ่า
คนลุกสู้
อ่า
ไม่อาบน้ำกันเลยทีเดียว
โอ้
ครับ
ไม่ให้เจมีไนน์ดูด้วย โอ้ไม่ให้เจมีไนน์ดูเด็กไป โอ้โหโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว cut cut ทำไม cut ทำไมไม่น่า cut เลยอย่าดูต่อ
หลังหลังจากนั้นเราก็เล่นไปอีกสี่เทคนะครับแบบที่จูบกัน
คือมัน
ก็คือสภาพหัว
สภาพคือไม่ได้แล้วอะ
จิมโบ้อยู่ตรงไหนตอนนั้นลุงจิมโบ้อยู่ตรงไหน
อยู่ใต้เตียง มือมือมือ
เหวินเธอมันแซบเธอมันแน่เธอมันตัวตึง
ย
ตัวละครไม่จูบกัน
โอ้โหไม่ต้องขอโทษเลยพี่อ๊อฟควรจะปล่อยให้ไหลไปยาวๆเลย
หน้าหน้าหน้า
ดูหน้าเอิร์ธดิ
ตัวละครไม่จูบกันจ้ะ
โอ้โหคนจะตบมือด้วยครับ ดูเดือดจริงๆดูเดือดแบบไม่เกรงใจใคร
ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของปูมหลังลุงจิมที่ไม่อยากจูบทำไมฮะ
อ่าฮะ
เพราะว่ายังลืมแฟนเก่าไม่ได้
อืม
ใช่ใช่คือคือคือในในตอนตั้งแต่จริงๆมันเป็นความตั้งใจตั้งแต่ตอนทำบทอยู่แล้วว่าถึงมันจะ one night stand แต่ว่าถ้าลุงจิมเขาจะจูบกับใครสักคนอ่ะมันต้องเป็นคนที่เขา
อือฮึ ครับ
open แล้วว่านี่คือคนที่เขารัก
อ่า
คนที่เขาเปิดใจที่จะไปต่อคือการจูบของลุงจิมมันเป็น มันเป็น symbolic ที่บอกว่าเขาเขาจะรักคนนี้เขาจะเก็บสิ่งนี้ไว้ให้คนที่เขามีความรู้สึกรักแล้วเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นตอนที่เล่นนะครับฉากแรกที่เล่นอันนั้นคือไม่ใช่ลุงจิมกับเหวินอันนั้นคือเอิร์ธกับมิก
เล่น
เอิร์ธมิกถูกไหมฮะ เป็นตัวจริงเลยใช่ไหม
มัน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 
เป็นตัวตนของเราเลย
เล่น เล่นเล่นเล่นขนาดนั้นมันรู้สึกไงอยากรู้จริง
แน่นเหมือนกันนะซีนเมื่อกี้นะ
เธอมันแน่เหวิน เธอมันแน่เธอ
ใจเต้นเลยนะเมื่อกี้
เราก็เต้นเหมือนกันคนดูก็เต้นนะครับผมเชื่อว่าทุกคนใจเต้นนะครับใจสั่นเลยครับ เอา